Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เนื่องจากมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งมาโพสต์ตั้งกระทู้ถามบนเว็บไซต์ Quora dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของต่างชาติก็จะคล้ายๆกับพันทิป ดอท คอม บ้านเรา โดยเขาได้ตั้งหัวข้อคำถามว่าทำไมชาวต่างชาติถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อที่ดินในประเทศไทย ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้อธิบายอีกว่า คนไทยนั้นสามารถขายที่ดินให้กับคุณได้ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้เห็นการซื้อขายที่ดินครั้งแล้วครั้งเล่า คนจนขายให้กับคนรวยและคนรวยก็เอาไปขายต่อให้กับผู้อื่นเพื่อทำกำไร ถ้ามีเงินก็สามารถซื้อขายที่ดินที่นี่ได้อย่างง่ายดาย แต่อย่าลืมว่าประเทศไทยมีขนาดใกล้เคียงกับเท็กซัสใหญ่แต่ไม่ใหญ่มาก ซึ่งถ้าซื้อขายกันได้อย่างอิสระแล้วแล้วก็มันคงใช้เวลาไม่นานนักที่ดินแดนแห่งนี้จะกลายเป็นของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของคนไทย ปัจจุบันปัญหาที่ยังมีอยู่คือการที่ชาวต่างชาติให้เงินใต้โต๊ะเพื่อซื้อที่ดินโรงแรมระดับห้าดาว บังกะโลสุดหรูบนชายหาดหรือตามเกาะต่างๆ เราสามารถใช้เงินซื้อลายเซ็นของคนไทยได้ ฉันอยากจะเป็นเจ้าของที่ดินในประเทศไทยจริงๆ แต่ฉันก็เข้าใจและเห็นด้วยกับจุดยืนของรัฐบาลไทย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาที่มีต่อเรื่องนี้กันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า หากชาวต่างชาติได้รับอนุญาตให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้อย่างง่ายดายแล้วก็ ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็จะดีดตัวสูงขึ้นมาก ชาวบ้านจะไม่สามารถซื้อทรัพย์สินได้และปัญหาการจราจรก็จะเพิ่มมากขึ้น และคุณลองนึกภาพดูว่าหากชาวต่างชาติเป็นเจ้าของภูเก็ตราคาที่ดินจะเป็นอย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านโยบายกีดกั้นชาวต่างชาติเหมาะสมกับประเทศไทยในตอนนี้ ลองดูประเทศออสเตรเลียสิ ชาวต่างชาติสามารถซื้อได้ทุกอย่าง และมันทำให้ทุกอย่างราคาพุ่งสูงขึ้น ราคาที่ดินในประเทศไทยในหลายพื้นที่ค่อนข้างราคาถูก ดังนั้นนโยบายแบบเปิดจะทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าใช่ การที่ชาวต่างชาติถือครองที่ดินในประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเคยมีชาวต่างชาติซื้อที่ดินรวมกับภรรยาชาวไทย ในเขตพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ชาวต่างชาติคนนั้นก็บินกลับต่างประเทศทิ้งให้ภรรยาชาวไทยต้องขึ้นศาลเพียงลำพัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันสงสัยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงอยากซื้อที่ดินในประเทศไทย รัฐธรรมนูญมีการแก้ไขใหม่ประมาณ ยี่สิบ ครั้งในช่วง แปดสิบ ปีที่ผ่านมา การเมืองไทยไม่มีเสถียรภาพ มีการทุจริตกันตลอดเวลา พวกคุณจงหลีกเลี่ยงไปลงทุนกับประเทศอื่นที่มีกฎหมายรักษาอย่างเคร่งครัดจะดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยสามารถรักษาวัฒนธรรมและมรดกของตนเองได้ ตราบเท่าที่แผ่นดินนั้นจะยังเป็นของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลองนึกภาพว่าถ้าคนรวยจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกบริษัทต่างๆจะทำอะไรกับประเทศไทยบ้าง ถ้าที่ดินมีไว้เพื่อขายให้ใครก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาน่าจะขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้โดยมีข้อจำกัด เช่น ถ้าคุณซื้อที่ดินคุณก็ควรมีไว้สำหรับใช้เป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น ไม่ใช่การเก็งกำไร และหากคุณย้ายออกไปจากประเทศไทยคุณก็ต้องขายมันทิ้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันมีภรรยาเป็นคนไทย สมมติว่าฉันต้องหย่าร้างกับภรรยา หรือว่าภรรยาของฉันเสียชีวิตไป ฉันก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินนั้นไป ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณไม่สามารถซื้อที่ดินในนามของคุณได้ เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นคนไทย ฉันขอแนะนำให้คุณอย่าซื้อที่ดินในนามคนไทย เพราะมันจะเป็นที่ดินของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยเกลื่อนไปด้วยเศษซากของชาวต่างชาติที่น่าเศร้า ซึ่งซื้อที่ดินในนามของหุ้นส่วนหรือสร้างบนที่ดินของหุ้นส่วน ได้ค้นพบว่าพวกเขามีสิทธิตามกฎหมายน้อยมากในที่ดินหรือทรัพย์สินที่สร้างขึ้นบนที่ดินแห่งนั้น ในกรณีของคู่รักเป็นเรื่องปกติ ที่คู่สามีภรรยาชาวไทยจะขับไล่พวกเขาหรือเพียงแค่เปลี่ยนแม่กุญแจ และตำรวจก็ไม่สนใจว่าชาวต่างชาติจะเป็นคนจ่ายค่าอาคารหรือที่ดิน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยต้องเป็นอาณาจักรที่เป็นของคนไทยเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากนโยบายนี้ถูกยกเลิกไป ประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐที่ใช้ภาษารัสเซียภายในหนึ่งสัปดาห์ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า โดยเฉพาะประเทศจีนที่ร่ำรวยและมีประชากรเยอะ ประเทศไทยก็จะถูกแทนที่ด้วยภาษาจีนเช่นกัน ในอดีตประเทศไทยมีความกังวลอย่างมากว่าประเทศจีนจะเข้ายึดครอง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยเชื้อสายจีนส่วนมากเป็นคนชั้นค้าขาย เพราะพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นชาวนา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าลุงของฉันเคยแต่งงานกับสาวสวยจากเชียงใหม่เมื่อหลายปีก่อน เขาซื้อที่ดินภายใต้ชื่อของภรรยา แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่ามันถูกอย่างน่าเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับประเทศสิงคโปร์ แต่เขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงาน ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ที่นั่นมา สิบหก ปีแล้ว วันๆได้แต่เลี้ยงปลาและดูแลรดน้ำต้นไม้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในฐานะชาวต่างชาติ คุณจะไม่สามารถซื้อที่ดินหรือบ้านในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามคุณสามารถซื้อคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ในอาคารได้ และจะต้องแสดงหลักฐานการรับเงินจากต่างประเทศ ฉันเข้าใจดีว่าธนาคารกรุงเทพจะจัดการจำนองหากจำเป็นจากสาขาในสิงคโปร์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในการเป็นเจ้าของที่ดิน คุณต้องมีสัญชาติไทยซึ่งเป็นเรื่องยากและมีราคาแพงมาก หากคุณไม่ได้เกิดในประเทศไทยกับพ่อแม่ชาวไทย และสิ่งนี้ทำให้ความเป็นเจ้าของทรัพย์สิน เช่น บ้านที่สร้างขึ้นบนที่ดิน เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย แต่มีอยู่สองข้อในการเป็นเจ้าของ คือการเป็นเจ้าของผ่านบริษัท หรือผ่านญาติชาวไทย แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็มีข้อเสียที่ค่อนข้างชัดเจน และจะพิจารณาหลังจากความเข้าใจ ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องอย่างถ่องแท้แล้วเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ ฉันขอแนะนำให้คุณอาศัยอยู่ที่นั่นจนกว่าคุณจะรู้ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับคุณ หรือคุณลองใช้เวลา สิบสอง เดือนเพื่อมีประสบการณ์ทุกฤดูกาล และตัดสินใจว่าคุณชอบมันจริงๆ แต่การที่จะซื้อที่ดินในประเทศไทยได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เว้นแต่คุณจะแต่งงานกับคนไทยและซื้อที่ดินเป็นชื่อของเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าชาวต่างชาติเป็นพลเมืองส่วนบุคคลไม่ใช่ธุรกิจ จะไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินและกรรมสิทธิ์ในประเทศไทยได้ มีคอนโดบางห้องที่คุณสามารถซื้อได้ นอกจากนี้ยังมีการจำกัดเปอร์เซ็นต์ หรือผู้อาศัยในบล็อกที่ชาวต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเชื่อว่าชาวต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้ แต่ไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ หากคุณต้องการเป็นเจ้าของที่ดินทางเลือกคือหาคู่ครองเป็นชาวไทย และระบุทรัพย์สินเป็นชื่อของเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าชาวต่างชาติสามารถถือครองพื้นที่คอนโดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยต้องเป็นเจ้าของหุ้นส่วนอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการลงทุนธุรกิจ และถ้าคุณแต่งงานกับหญิงชาวไทยคุณก็จะสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าส่วนใหญ่เป็นเพราะต้นทุน นักลงทุนต่างชาติจำนวนมากในที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ทำเพื่อการลงทุนเท่านั้น มูลค่าสำหรับพวกเขาไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่มูลค่าจะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของนักลงทุนที่มูลค่าต้นทุนของที่ดินเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมากกว่า หก เดือนต่อปี โดยเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ และแฟลตตามสัญญาเช่า การซื้อจะเป็นเรื่องง่ายหากซื้อผ่านตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ แต่อย่าหวังว่าจะขายได้โดยไม่ขาดทุน หากคุณต้องการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย และไม่ได้อาศัยอยู่ในนั้นจะไม่เป็นการร่วมทุนที่ทำกำไรได้ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาพูดคุยกัน เราจึงได้หยิบยกนำมาแปลและเรียบเรียงให้ทุกคนได้ฟังกัน และไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หากมีความผิดพลาดประการใดในการแปลก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ